สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกตามเคยนะครับ ช่องตีหมวยสตอรี่นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็เราจะมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปลี่ยนตาข่ายนะครับ เนื่องจากตาข่ายเนี้ย มันจะย้วยๆนะครับ นี่มันจะย้วยอย่างนี้ ถ้านกมันลงมาก่อนเนี่ย มันก็อาจจะ จกลูกปลานะครับจิกลูกปลาเราไปกินได้นะครับ แล้วก็ เอ่อเวลาจะให้อาหารหรือจะตักปลาอะไรเงี้ย มันจะค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ผมก็เลยนี่ ใช้ ตาข่ายพลาสติกอย่างนี้ครับนี่เพิ่งจะซื้อมานะครับ นี่เพิ่งจะซื้อมานะครับ ก็มันจะทำให้เรานะครับ นี่ช่วยเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาให้อาหารนะครับกับเอ่อ เอ่อให้อาหารลูกปลานะครับ แล้วก็เช็คปลาของเรานะครับ ตรวจตรวจสภาพปลาของเรานะครับ แล้วก็ เอ่อให้ไรแดงนะครับ ให้ให้ไรแดงให้อาหารเนี่ย มันสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ นู้นตาข่ายที่ผมผมไม่พอที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะครับเราก็ใช้กระเบื้องเปิดปิดซึ่งกระเบื้องเนี่ย มันทำให้มันอับอากาศนะครับ แล้วก็มันทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะ อากาศในผิวน้ำเนี่ยหน้าในน้ำเนี่ยมันไม่เกิดการถ่ายเทนะครับนี่ถ้าเป็นตาข่ายโปร่งๆเนี่ยมันจะดีกว่านะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ผมจะถ่ายมืดไปหน่อยนะเพราะว่า เอ่อถังสีเนี่ยไอ้ถังเขาเรียกอะไรนะ ถังน้ำหกสิบหกลิตรเนี่ยเพิ่งมาส่งเมื่อกี้ผมเพิ่งขนขึ้นมาบนดาดฟ้าครับอันนี้เอามาประจำการเพิ่มอีกนะครับ อีกสามใบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ นี่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวจะมีกระมังวางนี้อีกสองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราจะวางให้เต็มพื้นที่นะครับ ตรงนี้ เป็นกระมังนะครับ ใส่ลูกปลานะครับ อ่าและหลายคอกนะครับ อันนี้ ขวดพลาสติก หนึ่งจุดห้า ลิตรผมยังไม่มีนะครับ ก็เลย เรียกว่าอะไรอ่ะยังหาได้ไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับ อันนี้อ่าอันนี้ข้างล่างมันจะมืดๆหน่อย ก็ ก็ มีน่าจะมีเต็มชั้นนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็น อ่าชั้นล่างเนี้ยน่าจะเต็มได้อีกสองร้อยสิบใบนะครับ นี่แล้วก็มองไปไกลๆนะครับ นี่ถังสีเอ้ยถังน้ำนะครับ หกสิบหกลิตรนี่ อ่าแล้วก็ชมวิวสวยๆด้วยนะครับ นี่ประภาคาร ไม่ใช่ประภาคารเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ หอชมเมืองนะครับ ปากน้ำนะครับ จังหวัดสมุทรปราการสวยๆนะครับ นี่ถัง หกสิบหกลิตรเพิ่งมาส่งเมื่อตอนหกโมงสิบนาทีนะครับ จำนวนยี่สิบใบ นะครับ ยังไม่ล้าง <laughs> ยังไม่ได้ล้างนะครับ คิดว่าวันนี้น่าจะ ล้างไม่ทันนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะอาจจะล้างพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าพื้นที่ที่เราจะ เอ่อวางถังหกสิบหกลิตรเนี่ยอ่าอันนี้มันจะมืดไปหน่อยนะครับ ก็อันนี้แหละ อันนี้ผมวางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะวางทางโซนนี้ อันนี้ผมเคลียร์พื้นที่ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาถังน้ำเนี่ย หกสิบหกลิตรอ่ะวางนะครับ เป็นแถวคู่นะครับเนี่ยแล้วก็มีทางเดินตรงกลางนะครับนี่ ยาวเลยนะครับ ยี่สิบ ใบนะครับ ที่เราจะวางกัน นะครับ แล้วก็จะเป็นแต่พ่อแม่พันธุ์ ปลาเท่านั้นนะครับ ส่วน พื้นที่ในการฟอร์มนะครับ ก็จะเป็น นะครับ อันนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ที่ผมจะเตรียมไว้ สี่ร้อย ขวดนะครับ แต่คิดว่าเนี่ย ชั้นสองเนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่า จะใส่ขวด หก ลิตรดีนะครับ หรือจะเป็น เอ่อขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรดีนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะ ทำนะครับ ตาข่ายสำหรับปิดกระมัง ด้านนู้นนะครับ อันนี้ผมตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอากระมังขึ้นมาอีกใบหนึ่งไว้ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะ เอา คอกนะครับ มุกทองนะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นนีโม่นะครับ เดี๋ยวจะไว้ตรงนี้ นะครับ ส่วนตรงโซนนี้นะครับ ก็ เหมือนคลิปวันเมื่อวันก่อนนะครับ ที่ผมปล่อยลูกปลาไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาปลานะครับ ข้อที่สองที่ผมเพาะไว้กาแล็กซี่นะครับ มาปล่อยสองกะละมังนี้อีกทีนะครับ เดี๋ยวเราทำตะข่ายให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับ ก็มาดูกันต่อ อันนี้ผมขึงตะข่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มันทำให้เรานะครับ ให้อาหารปลาแล้วก็ดูแลปลาได้อย่าง ง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับ อันนี้เมื่อกี้นะครับ ผมคัดไซส์ปลานะครับนี่ เป็นคอกกาแล็กซี่นะครับนี่ มันอาจจะ ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ ต้องมาดูกลางวันเพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วนะครับ ก็คัดนะครับ อ่านี่เป็นลูกปลา คอกกาแล็กซี่ของผมข้อที่สองนะครับนี่อันนี้กำลังกินอาหารกันอยู่เลย ผมแยกไซส์นะครับ นี้จะเป็นไซส์ใหญ่หน่อย อันนี้จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าตัวนี้มีหนึ่งร้อยสี่สิบตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่สองที่ผมที่ผมเพิ่งหัดเพาะนะครับ ก็ได้ลูกปลาเกือบสามร้อยกว่าตัวนะครับ ก็มีตายไปบ้างนะครับ ก็ ผมก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ อ่า เพราะส่วนมากเนี่ยมือใหม่หลายๆคนอ่ะเอาตรงๆเลยผมว่า น่าจะเพาะปลาเนี่ยตายกันค่อนข้างแบบเยอะนะครับ เหลือรอดไม่กี่ตัวนะครับ ก็ อาจจะมี จุดเล็กๆน้อยๆที่มันเอ่อก็มาพูดมาคุยกันต่อนะครับเพราะเออเมื่อกี้มันแบตแบตหมดนะครับ ก็อาจจะมีจุดเล็กๆน้อยๆครับที่มือใหม่หลายๆคนเนี่ยมองพลาดไปนะครับ ก่อนที่เราจะเพาะปลากัดเนี่ยอยากให้ลองศึกษานะครับจาก YouTube นะครับ จากกูรูหลายๆท่านก่อนนะครับ หรืออาจารย์ที่แบบว่าเออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความน่าเชื่อถือนะครับผมแล้วก็ให้ความรู้โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะครับ อย่างอาจารย์น้อยนครสวรรค์นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ มันมีคลิปวิดีโอหลายๆคลิปนะครับ ที่เพาะปลากัดไปกับอาจารย์นะครับ ผมก็สามารถเข้าไปดูได้ครับ อ่า ก็อันนี้นะครับก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่าผมนะครับได้ อ่าเปลี่ยนสภาพตาข่ายนะครับ ให้มันเป็นตาข่ายพลาสติกแทนนะครับอ่าอันนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คัดปลาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีกระมังว่างอยู่กระมังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาปลาที่มีอายุประมาณสักยี่สิบวันเนี่ยผมมาใส่ นะครับ เพื่อจะทำให้เขาตัวเขาเนี่ยโตขึ้นนะครับ เนื่องจากตอนแรกเนี่ยผมต้องเลี้ยงในกระมังซักผ้านะครับ เพราะว่าเอ่อพื้นที่มันเคลมไม่เสร็จดังคลิปก่อนๆนี้ที่ได้กล่าวไปนะครับอ่า อันนี้ ปรากฏว่าวันนี้นะครับยังไม่ได้เอามุกทองกับเอ่อ เอ่อกับนีโม่ลงนะครับก็นี่ก็เอาไว้ก่อน นะครับพรุ่งนี้จะเอาปลามาเทลงกระมังเนี่ยน่าก็จะเป็น ก็น่าจะเป็นช่วงบ่ายนะครับแล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องมา อ่าช่วงสายๆเนี่ยผมจะต้องมาล้างนะครับถัง หกสิบหกลิตรนะครับเพื่อที่จะ เอ่อทำที่วางนะครับ ใส่ ปลาพ่อแม่พันธุ์ณบริเวณนี้นะครับผมก็ วันนี้นะครับก็ ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ครับผมยังไงก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ด้วยนะครับผมก็ทางตี๋หมวยสตอรี่ก็จะมีคลิปวิดีโอดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมต่อไปนะครับแล้วก็แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆต่อไปครับผมสวัสดีครับ